สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเปียขอมาเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะในการทำประกันภัยพรบภาษีนะคะโตโยต้าอำนาจเจริญของเรานะคะ รับทำประกันภัยพรบภาษีนะคะ ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนะคะ ไปทำที่อื่นเลยนะคะ และก็ ทำประกันภัยกับเรานะคะ รับรองเลยนะคะว่าได้ประกันภัยคุ้มครองจริงนะคะ ได้เอกสารชัวร์นะคะ ไม่มีเทลูกค้าแน่นอนค่ะ คุ้มครองแต่วันแรกเลยนะคะ และก็มีเจ้าหน้าที่นะคะที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบ ปีนะคะ ให้คำแนะนำกับลูกค้านะคะ และที่สำคัญค่ะ มีศูนย์ตัวถังและสีที่ได้มาตรฐานนะคะ ที่คอยรองรับนะคะ ให้บริการกับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะและก็ขอฝากไว้ทิ้งท้ายไว้เลยนะคะว่าถ้านึกอะไรไม่ออกนะคะ เกี่ยวกับการทำประกันภัยพรบภาษีนะคะ ให้นึกถึงโตโยต้าอำนาจเจริญเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ยังไงไปฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ